สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ คุณครูนิตยาจะนำเด็กๆมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 อาณาจักรอยุธยาและธนบุรี ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนรู้อาณาจักรอยุธยากันก่อนเลยนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ นักเรียนสามารถอธิบายพัฒนาการของอาณาจักรอยุธยาโดยสังเขป และอธิบายปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และการปกครองของอาณาจักรอยุธยาได้ค่ะ การสถาปนาอาณาจักรอยุธยา พระเจ้าอู่ทองทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช 1893 ทรงพระราชทานนามพระนครว่า กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา และได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นประถมกษัตริย์ต้นราชวงศ์อู่ทอง ทรงพระนามว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาได้แก่ 1. เป็นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก 2. สะดวกแก่การคมนาคม เพราะตั้งอยู่ในเส้นทางค้าขาย ติดต่อกับหัวเมืองอื่นๆ รวมทั้งสามารถติดต่อค้าขายกับต่างประเทศทางทะเลได้สะดวก เพราะตั้งอยู่ตรงที่มีแม่น้ำใหญ่หลายสายมาบรรจบกัน รวมเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ไหลออกอ่าวไทย เรือเดินทะเลสามารถแล่นจากปากแม่น้ำเข้ามาทอดสมอได้ถึงหน้าเมือง ทำให้กรุงศรีอยุธยา เป็นชุมทางการค้าขายที่สำคัญ 3. มีความเหมาะสมด้านยุทธศาสตร์ กล่าวคือ เมื่อมีข้าศึกยกทัพมาตี ข้าศึกจะสามารถตั้งค่ายล้อมเมืองได้ถึงฤดูแล้งเท่านั้น เพราะเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก น้ำจะหลากท่วมขังบริเวณรอบตัวเมือง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการที่ข้าศึกจะยกทัพเข้ามาโจมตี และทำให้ขาดแคลนเสบียงอาหาร ข้าศึกจึงต้องถอยทัพกลับไป สภาพทำเลที่ตั้งของกรุงศรีอยุธยา ที่มีความเหมาะสมดังกล่าว ทำให้กรุงศรีอยุธยา เป็นนครราชธานีอันยิ่งใหญ่ของชาติไทยมายาวนานตลอด 417 ปี คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 1893 ถึงพุทธศักราช 2310 และมีพัฒนาการทางประวัติศาสตร์อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งเราจะได้ศึกษาต่อไป ต่อไป เรามาดูปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจ และการเมืองการปกครองของอยุธยากันนะคะ ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญของอาณาจักรอยุธยา จากแคว้นเล็กๆ ซึ่งแคว้นก็คือดินแดนอันเป็นถิ่นที่มีมนุษย์ เดิมหมายถึงประเทศ เช่น แคว้นมคธ แคว้นโกศล ในปัจจุบันหมายถึง เขตปกครองที่เป็นส่วนย่อยของประเทศ ใหญ่กว่าจังหวัด เช่น แคว้นคาตาลุญญา อาณาจักรอยุธยาได้สร้างสมความเจริญจนกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ มีความมั่นคงทางการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจ และมีความรุ่งเรืองทางศิลปะวัฒนธรรม มีหลายประการ ดังนี้ 1. การที่มีผู้นำที่มีความสามารถ ในสมัยอยุธยา มีพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถในด้านต่างๆ เช่น สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง เป็นผู้สถาปนากรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง ทรงขยายอำนาจไปเหนือดินแดนเขมร สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ทรงสร้างความมั่นคงด้านการเมือง การปกครองให้กับกรุงศรีอยุธยา และส่งเสริมวรรณกรรมและพระพุทธศาสนา สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่า และสร้างความมั่นคงให้กับกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับต่างประเทศ ทรงส่งเสริมกวีและงานวรรณกรรม กล่าวได้ว่าเป็นยุคทองของวรรณกรรม จากการที่มีผู้นำที่มีความสามารถ ทำให้กรุงศรีอยุธยาสามารถขยายดินแดนและอำนาจไปได้กว้างไกล ทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองในด้านการเมืองการปกครอง เศรษฐกิจ และศิลปะวัฒนธรรม 2. การมีที่ตั้งที่เหมาะสม กรุงศรีอยุธยาตั้งอยู่ในที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำล้อมรอบทั้งสามด้าน ได้แก่ แม่น้ำลพบุรีทางด้านทิศเหนือ แม่น้ำป่าสักทางทิศตะวันออก และแม่น้ำเจ้าพระยา ทางตะวันตกและทางทิศใต้ ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ และสามารถติดต่อกับหัวเมืองใกล้เคียงได้สะดวก จึงมีสินค้าจากหัวเมือง ซึ่งเป็นสินค้าที่ต่างชาติต้องการ และจากทำเลที่ตั้งที่ใกล้กับปากอ่าวไทย ทำให้ต่างชาติเข้ามาติดต่อค้าขายทางเรือได้สะดวก ทำให้กรุงศรีอยุธยาพัฒนามาเป็นเมืองท่าในการค้าขายที่สำคัญในภูมิภาคนี้ 3. การมีพื้นฐานวัฒนธรรม กรุงศรีอยุธยาเกิดจากการรวมตัวกันของสองแคว้นโบราณ คือ แคว้นสุพรรณภูมิ และแคว้นละโวอโยธยา ทำให้มีรากฐานวัฒนธรรมที่พัฒนาต่อมาอย่างสืบเนื่อง และมีการรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติที่เข้ามาติดต่อค้าขายมาผสมผสานด้วย 4. การจัดระเบียบการปกครอง กรุงศรีอยุธยามีการจัดระเบียบการปกครองที่มีประสิทธิภาพ มีการแบ่งหน่วยราชการแผ่นดิน มีความมั่นคง เช่น กรมท่า ดูแลติดต่อกับต่างชาติ กรมมหาดไทย ดูแลราชการพลเรือน กรมพระกลาโหม ดูแลด้านการทหาร กรมเวียง ดูแลกิจการต่างๆในพระนคร กรมนา ดูแลด้านการเกษตร กรมคลัง ดูแลด้านการคลัง นอกจากนี้มีการออกพระอัยการหรือกฎหมายจำนวนมาก เพื่อดูแลครอบคลุมในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความสงบสุข เด็กๆจะเห็นแล้วนะคะ ว่าการที่กรุงศรีอยุธยา มีพระมหากษัตริย์ที่มีพระปรีชาสามารถเป็นผู้นำแล้ว ยังมีทำเลที่ตั้งที่เหมาะสม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองในด้านการเมืองการปกครอง และเศรษฐกิจอีกด้วยค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน ในชั่วโมงหน้า เราจะมาเรียนรู้พัฒนาการด้านการเมืองการปกครองสมัยอยุธยากันนะคะ แล้วเจอกันชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ